โอเคมาครับรถด่วนพิเศษขบวน14จากเชียงใหม่ไปนี้กลางที่อธิวัฒน์นะครับมา ช่วงนี้รถสี่เวลาครับ638ยังจอดอยู่นะครับมา นี่ในรถจากที่ไวไม่ได้เบอร์อะไร ซึ่งตอนนี้รถก็เสียเวลาด้วยนะครับมาขบวน108 107นะครับมา <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
ไอ้109ไอ้บอลอะไร สีส้มมาพังยับเยินเลย
อืม ก็เราตายอ่ะ
รอตายเป็นคนเหรอ
อืม
เฮ้ยถุงเท้ามัน
<laughs>
แจ่มด้วย
เอาอะไรนะ เจ็บขา
อืม
เทถึงเธอ
มัน เย็นไง
ฮะ
เย็นขาเมื่อคืนเย็นไง
เย็นทำไมอ่ะ
มันอากาศเย็นนะ
อ๋อเมื่อคืนอากาศเย็นหนาวใช่ไหม
รถจากที่ไวไม่ได้เบอร์อะไร
107ก็อยู่แถวนี้มั้งเนี่ย
369 903 3ท้ายสุดท้าย
ท่านไหนเนี่ย
5245